เจิดมาช่วยแม่หน่อยลูก
ครับ เดี๋ยวก่อนครับ ขอนอนนะ ใดๆก็คือนอนอยู่เด้อ เดี๋ยวครับ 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 เดี๋ยวไปทำเด้อ
นีน่าจัดอยู่ให้ถ่ายจ้า
ทำก่อน แม่บอกให้เธอทำก่อน ยังละอ่อนอยู่แท้ๆทำตัวแบบนี้ละหล่อน เดี๋ยวก่อน หนูขอแค่ได้พักผ่อน ฟังอย่างนี้โปรดเห็นใจหนูขอกลับไปนอนก่อน เดี๋ยวก่อน หนูมาทำงานบ้านก่อน แค่ตักผ้าล้างจานกวาดบ้านให้แม่ก่อน เดี๋ยวก่อน หนูขอแค่ได้นอนก่อน ฟังอย่างนี้โปรดเห็นใจหนูขอกลับไปนอนก่อนนะ นี่ลูกจ๋าลูกลุกมาช่วยแม่ก่อน อย่าเพิ่งพักพักพักเอาเวลาไปพักผ่อน ในวันนี้ยังมีแม่ควรทำดีเอาไว้ซะก่อน ถ้าวันหนึ่งไม่มีแม่อย่าเสียใจนะบอกไว้ก่อน โอเคครับ ผมจะเลิกเป็นเด็กอ่อน เชิญคุณแม่นั้นได้กลับไปพักผ่อน สุดท้ายนี้บอกทุกคนเอาไว้ซะก่อน ถ้าจะคิดทำดีไม่ต้องรอเดี๋ยวก่อน